เบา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 โอ้ยเฮ้ย
ค่อยๆสิค่อยๆ เห็นหรือเปล่า ทำไมไม่เอาออกจากข้างบนก่อน
มันโง่ไงนั่นคือเหตุผลฉันจะไปเอาเหล้าเพิ่มนะ
โอเคอีกแล้วเหรอนายต้องขับรถกลับบ้านนะเพื่อนเดี๋ยวก็ได้เมาทิ่ม
นายนั่นแหละที่จะเมาที่ <laughs> มาเล่นเกมอื่นกันดีกว่า
โอเคฉันจะไปเลือกเกมดูซิว่าได้เกมอะไร
ใช่ เล่นเบเบดกันไหม
ไม่เอาเบเบด
เบเบดเนี่ยนะนายอายุเท่าไหร่แล้วเพื่อนโตได้แล้ว
ก็ชอบนี่หว่า
นี่มันอะไรเรามีนี่ด้วยเหรอ
คืออะไรอ่ะ
คุณไม่สามารถซ่อนความลับได้ถ้าเล่นเกมนี้
ว้าวน่าสนใจแฮะ
นี่เราจะเล่นเกมนี้จริงๆเหรอ
ฉันว่าต้องสนุกแน่
งั้นก็เล่นกันเลย
ฉันว่าเราเปลี่ยนไปเล่นเบเบดกันดีกว่าไหมเพื่อน
นายอายุเท่าไหร่แล้ว
เชี่ยเมื่อกี้มึงยังอยากเล่นอยู่เลย
เฮ้เขาบอกว่าเล่นแล้วได้ผล 100%
ว้าวเจ๋ง
นายเชื่อของแบบนี้จริงดิ
นายมีความลับซ่อนอยู่หรือไงกลัวอะไรวะ
ไม่ฉันแค่ไม่อยากเล่น
นายต้องมีอะไรปกปิดอยู่ใช่ไหม Anwar
ไม่มีเลย
งั้นก็เล่นให้มันจบๆอย่าหาข้ออ้าง
มีแต่คนที่มีความลับเท่านั้นแหละที่ไม่อยากเล่นเกมนี้
ไม่ ไปกันใหญ่แล้วพวกนาย
ฮ้าวมันมีความลับชัวร์
กูบอกว่าไม่เล่นก็คือไม่เล่น
เอาละสุภาพบุรุษไหนดูสิ เมื่อไรก็ตามที่สวมหมวกใบนี้จะไม่สามารถปกปิดความลับที่ซ่อนอยู่ได้
ว้าวสนุกแน่
ไร้สาระสิ้นดี
งั้นฉันเริ่มก่อนแล้วกัน Anwar ที่กลับบ้านดึกเพราะนายไปซ่อง
ป้าเหรอไม่เคยไป
<laughs> นายเที่ยวซ่องจริงๆด้วย
ทำเป็นโกหกว่าทำพาร์ทไทม์มาโด
ไอ้เครื่องนี้มันมั่วฉันไม่เคยไปซ่องเลย ที่ฉันไปมาหลายปีแล้ว ฉันไป5 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วอ่ะ2 วันก่อน ฉันไปจริงมีอะไรไหม
แลรี่
นายเคยมีอะไรกับสาวดุน
โอ้โห
คำถามอะไรเนี่ย
จริงหรือเปล่าอะ
<laughs> ไม่
โอ้โห
ฉันอธิบายได้นะคือวันนั้นฉันเมามากโอเคฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอคือผู้ชาย
เรื่องจริงเหรอ
นายโดนเธอชิกกระดูได้ป่ะ
ไม่ คือฉัน
มา บะอะไรยาตะกูตะกะดิเพื่อนเอ๋ย
แบบว่า ไปคำถามอื่นได้ไหม
โอเค แรรี่นายเคยแอบปล่อยลมรถอาจารย์
ไม่
แลรี่ไอเด็กเชี่ย
เอาละตาฉันถามบ้าง Anwar นายมีความลับซ่อนอยู่และไม่อยากให้ใครรู้
ก็ใช่ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ <laughs> นายเคยแบบว่าไม่รู้สิ ฆ่าใครหรือเปล่า
คำถามอะไรของนายอ่ะ
โอ้ Anwar เนี่ยแหละจะฆ่าคน
ขำ
นายต้องตอบคำถามนะ
ใช่ฉันเคยฆ่าคนมาก่อน
ฮะ
ในเกม GTA
โอเคฉันก็เคยฆ่า ตาฉันนะ แลรี่ สีที่นายชอบคืออะไร
สีม่วง Anwar คืนวันจันทร์ที่ผ่านมานายได้อยู่บ้านหรือเปล่า
ฉัน
อยู่ แลรี่ นาย
ใช่นั่นแหละเขา
ทราบแล้ว เมื่อคืนวันจันทร์นายได้ขับรถไปข้างนอก ไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม
ไม่ ฉันอยู่ที่บ้าน
แลรี่นายชอบไอศครีมหรือเปล่า
ฉันชอบไอศครีม Anwar นายเป็นนักฆ่าที่รับงานจากนายหน้าใช่ไหม
ไม่ แลรี่ นายเป็นสายลับใช่ไหม
ไม่
Anwar นายชอบกินชากังราวไหมฉันชอบ
Anwar ตอบฉันทีสินายมีความสุขกับงานที่นายทำบ้างไหม Anwar
ใช่ฉันมีความสุข นี่พวกนายถามเรื่องอะไรกันแลรี่ มั่นใจนะว่าคนที่นายเห็นคือฉัน
100%
แลรี่นายหุบปากแบง
หุบปากเบน
ดุจัง
นายรู้ใช่ไหมว่าคนของฉันถูกฝึกมาเพื่อจับกุมนาย นายไม่มีทางหนีรอดไปจากที่นี่ Anwar
แลรี่นายรู้ใช่ไหมว่าคนของฉันก็จับตาดูนายที่จับตาดูฉันอยู่
นายรู้ใช่ไหมว่าฉันมี sniper พร้อมยิง
อ้าวเรื่องนั้นฉันรู้ แล้วนายรู้หรือเปล่าว่าฉันมี sniper 6 คนที่พร้อมยิง
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
พวกเราใจเย็นก่อนได้ไหม
ฉันมี sniper 600 คน ดูแกซี่ Anwar นักฆ่าผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีทางรอดแล้ว
ลูกสาวของนายชื่อเบรี่ใช่ไหม Anwar นั่นเพื่อนซีนายนะหยุดได้แล้วไม่เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่เพื่อนสีฉัน
ฉันเป็นเพื่อนสีนายหรือเปล่า
ไม่ อาจจะ ใช่ใช่ แล้วนายล่ะ ฉันเป็นเพื่อนสีนายไหม
ไม่ แกไม่ใช่ อาจจะ ใช่ เออใช่แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องฆ่าแก
เหมือนกัน ฉันเองก็จำเป็นต้องฆ่าแก
แต่ใจฉันทำไม่ได้เพราะแกเป็นเพื่อนรัก
ฉันขอโทษ
ถอยกำลังก่อน